เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบ นาที ณ หอประชุมวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี สถาบันจินโน และวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี ได้ร่วมลงนามความร่วมมือต่อกัน นำโดยนายเทสซูจินโน ผู้อำนวยการสถาบันจินโน และนายลิขิตพลเหลา ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี โดยมีนายทรงสวัสดิ์ทิพย์คงคา รองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และผู้บริหารสถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สิบเก้า จังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ ทั้งนี้เพื่อการพัฒนาการศึกษาและเทคโนโลยี สนองตอบตลาดแรงงาน วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี ได้พยายามร่วมมือกับสถานประกอบการ สถาบันทางด้านเทคโนโลยี เพื่อร่วมกันพัฒนาช่างเทคนิคให้ตรงต่อความต้องการของตลาดแรงงาน และมีความรู้ความสามารถ ทันต่อเทคโนโลยีใหม่ๆ สอดคล้องกับตลาด และนับเป็นความก้าวหน้าอีกระดับหนึ่ง วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี ได้ร่วมมือกับสถาบันจินโนแห่งประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นสถาบันที่เปิดอบรม และพัฒนาเกี่ยวกับยานยนต์ ในการร่วมมือเป็นสถาบันการศึกษาคู่แฝด แลกเปลี่ยนบุคลากร นักวิจัย นักศึกษา ตลอดทั้งสนับสนุนข้อมูลด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีซึ่งกันและกันค่ะ